ในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นั้น พระองค์ได้ทรงสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้แก่พสกนิกรทั่วหล้าโดยการเสด็จประพาสตามจังหวัดต่างๆเพื่อพักผ่อนพระวรกายและทำให้ทราบถึงปัญหาทุกข์ร้อนของประชาชน โดยการเสด็จประพาสของพระองค์นั้นทรงไปเยี่ยงสามัญชนธรรมดาไม่มีขบวนเสด็จไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้นทั้งยังฉลองพระองค์แบบเรียบง่ายเพื่อให้กลมกลืนกับชาวบ้านอีกด้วยการดำรงพระองค์เช่นนี้ของล้นเกล้ารัชกาลที่5เพื่อทรงเยี่ยมเยียนราษฎรอย่างใกล้ชิดและไม่ทรงถือพระองค์นำความปลาบปลื้มมาสู่พสกนิกรไทยทั่วหน้าโดยเฉพาะราษฎรที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆเพราะเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ทรงให้ความใกล้ชิดกับราษฎรอย่างแท้จริงอันเป็นหนึ่งในเหตุผลของพระสมัญญานามที่ได้รับว่าทรงเป็นพระปิยมหาราช การเสด็จประพาสต้นของล้นเกล้ารัชกาลที่5นี้มีสาเหตุด้วยกัน2ประการคือทรงไม่ค่อยสบายพระวรกายเนื่องจากทรงตรากตรำทำงานโดยแทบจะไม่มีเวลาพักนั่นประการหนึ่งและประการที่2ทรงได้รับคำกราบทูลแนะนำจากพระบรมวงศานุวงศ์ให้งดพระราชกิจสักพักหนึ่งเพื่อจะได้ผ่อนคลายความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆดังที่ชาลีเอี่ยมกระสินกล่าวไว้ในหนังสือร.5กับกรุงสยามว่า ควรปลอมพระองค์ในการประพาสต้นเพื่อพักผ่อนรักษาพระองค์ตามคำกราบทูลของนายแพทย์โดยจะต้องประพาสไปให้พ้นจากความรำคาญอย่าให้ต้องเป็นพระราชธุระในราชกิจอย่างใดทั้งสิ้นเป็นระยะเวลาสักคราวหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริชอบด้วยคำแนะนำของหมอและความคิดเห็นของพระบรมวงศานุวงศ์การเสด็จที่เรียกว่าประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2447 และในครั้งที่2 ปีพุทธศักราช 2449 การเสด็จประพาสต้นในแต่ละครั้งนับเป็นการเสด็จที่ทรงสนุกและสำราญพระราชหฤทัยอย่างที่สุดเพราะเป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการทรงสามารถประทับปะปนไปกับราษฎรได้โดยที่ประชาชนไม่รู้ตัวทำให้ทรงทราบถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่และทุกข์สุขที่แท้จริงของอาณาประชาราษฎร์ไม่มีการจัดฉากหรือเสแสร้งราษฎรไม่ต้องระมัดระวังตัวกลัวเกรงพระบารมีจนไม่กล้าแสดงความจริงใจออกมาโดยการเสด็จประพาสต้นครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2447 เป็นการเสด็จทางชลมารคจุดเริ่มต้นที่พระราชวังบางปะอินพระนครศรีอยุธยาเรื่อยไปตามหัวเมืองต่างๆแล้วจึงเสด็จกลับโดยทางรถไฟสู่กรุงเทพเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2447 รวมทั้งหมด 25 วัน ส่วนการเสด็จประพาสต้นครั้งที่2เป็นการเสด็จทางชลมารคเป็นหลัก มีจุดเริ่มต้นจากพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2449 ล่องเรือขึ้นเหนือเรื่อยไปจนถึงจังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่สุดรวมทั้งสิ้น 34 วัน ระหว่างการเสด็จประพาสต้น พระองค์พร้อมด้วยข้าราชบริพารต่างก็ได้ประสบพบกับวิถีชีวิตต่างๆของชาวไทย ได้รับเรื่องราวข่าวสาร สารทุกข์สุขดิบของอาณาประชาราษฎร์และบรรดาประสบนิกรที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน เมื่อรู้ความจริงว่าตนได้สนทนากับพระเจ้าแผ่นดินอย่างใกล้ชิดสนิทเพียงนี้ บางรายก็นับว่าเป็นบุญเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมอันสูงสุดของชีวิต แต่บางรายถึงขั้นลมจับไปเลยก็มี ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของรัชกาลที่5ที่ทรงมีพระเมตตาหาประมาณมิได้ และความที่พระองค์ท่านไม่ทรงถือพระองค์ว่าเป็นกษัตริย์เลย ระหว่างการเสด็จจึงทรงมีเพื่อนต้น ซึ่งหมายถึงเหล่าคหบดีและราษฎรที่ทรงคุ้นเคยเป็นที่ชื่นชอบพระราชอัธยาศัยอยู่แทบทุกมณฑลที่ทรงเสด็จไป โดยบรรดาเพื่อนต้นที่โดดเด่น เช่น เจ๊กฮวด หรือนายฮวด และยายพึ่ง ผู้ที่ได้ต้อนรับพระองค์ด้วยอาหารง่ายๆ ที่ปรุงไว้สำหรับครอบครัวในตอนเย็น ก่อนกลับก็ได้พระราชทานเงินไว้ให้100 บาท และโปรดให้นายฮวดยกฐานะเป็นมหาดเล็กเรือนนอก นายฮวดได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารัชกาลที่5อีก 2-3 ครั้ง เมื่อคราวที่ยายพึ่งมารดาถึงแก่กรรมลง และคราวที่เสด็จประพาสเพชรบุรี นายฮวดนำมะม่วงไปถวาย